สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย เช่นเคยครับ มีตลาดนัดก็ถ่ายทำที่ตลาดนัด วันไหนไม่มีก็เปิดราคาควายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร หรือไม่ก็เปิดที่คอกควายรองเดี่ยวเอง ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้า ตัวที่รองเดี่ยวกำลังจูงนะครับ ตัวข้างหลังนั้นไม่ขายครับ <laughs> คนละราคากันครับ เป็นตัวหลักของรองเดี่ยวนะ ตัวข้างหลังไม่ใช่นะครับ เอามาดูตัวนี้ เป็นพันธุกรรมที่หายากค่อนข้างจะยากนะ หาแทบจะไม่มีนะท่านผู้ชม สายนี้นะ ตามหากันเยอะเลยนะครับ เป็นลูกชายของฉลามชล ยักษ์ใหญ่แห่งภาคตะวันออก ฉลามชลก็ความสูงก็น้องๆอุดรนะครับ สูงที่สุดในประเทศก็เจ้าคิงคองนะครับ 80 กว่าแล้วนะครับ 85 แล้ว อันดับ 2 ก็ช้างอุดร 78 นะครับ 178 ส่วนฉลามชลก็ 176 ครับ น้องๆช้างอุดร 2 เซนครับ เอ้า อันนี้เป็นพันธุกรรมของยักษ์ใหญ่แห่งภาคตะวันออกนะครับ เป็นลูกชายฉลามชลครับ ชัดเจนครับ เป็นควายที่เกิดที่คอกของรองเดี่ยวเองนะครับ ตัวนี้นะ มีแม่ชัดเจนนะครับ แม่สูง 143 นะครับ แม่เขาสูง 143 ตัวแม่เขารองเดี่ยวซื้อมาแสนกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้จะเปิดลูกแบบท่านผู้ชมก็รีบกดโทรศัพท์แล้วกันนะครับ มีตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียว ตัวเดียวจริงๆนะ เพราะว่ารองเดี่ยวเลี้ยงมากับมือนะครับ ตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่คลอดทำคลอดเองนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่อยู่ในคอกของรองเดี่ยวนะครับ เอาตัวนี้อายุ 11 เดือนนะครับ ใบหลอดครบนะครับ ไม่ต้องถามหามีครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกิดที่คอกรองเดี่ยวนะครับ เป็นลูกชายฉลามชลนะครับ ของแท้ของจริงนะใบแท้ใบจริงนะครับ นี่ดูแค่ตัวก็รู้นะครับท่านผู้ชมสูงโย่งขนาดนี้นะครับ อายุ 11 เดือน อายุ 11 เดือนนะครับ สูงอยู่ที่ 126 ครับ อายุ 11 เดือน สูงที่ 126 อันนี้ตีไว้ต่ำนะครับ ไปวัดจะสูงกว่านี้นะ รองเดี่ยวจะไม่ให้มีปัญหานะครับ จะไม่บวกไปสูงเกินนะครับ แต่จะบวกไปต่ำลงมาเซน 2 เซนนะครับ 126 ครับ ความสูง แม่สูง 143 ครับ ส่วนพ่อฉลามชลสูง 176 ครับ ฉลามชลก็เป็นควายของเฮียเติมนะครับ เป็นยักษ์ใหญ่แห่งภาคตะวันออกครับ เอาดูหางครับท่านผู้ชม หางเป็นควายงามนะครับ หางยาว เขาจะแค่ดูผอมเฉยๆนะ จริงๆเขาก็ยังเป็นสไตล์นี้แหละนะ เขาจะเป็นโยงๆนะครับ เขากำลังจะยืดนะครับ เพราะว่าหย่านมแล้วนะครับ หย่านมแล้ว 11 เดือนนะครับ หย่านมแล้ว กำลังยืดๆ เดี๋ยวก็กินหญ้ากินฟางนะ อันนี้ไม่ได้กินหัวอาหารนะครับ ยังไม่ได้เสริมอะไรสักอย่างนะครับ กินแต่หญ้ากับฟางสองอย่าง เลี้ยงง่ายนะครับ อาจจะดูผอมๆ แต่ว่าเขาโตเขาใหญ่แน่ สูงแน่นะ แม่ 143 พ่อ 176 ครับ เอาฟังราคาเปิด ท่านผู้ชม 20,000 กับ 5,000 นะครับ 25,000 รวมส่งเลยนะ ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่าพันธุกรรมขนาดนี้หายากนะ ท่านผู้ชมหายาก บอกเลยว่าหายาก ฉลามชลนี่คนตามหากันเยอะเลยนะครับ ฉลามชลทองตีนโตนะ ประมาณนี้ตามหากันทั่วเมืองทั่วประเทศนะครับ นานๆจะเจอที เอาท่านผู้ชมก็โทรมานะครับ ก็ให้ได้คนเดียว มีแค่ตัวเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็หายากด้วย อายุเท่านี้แล้วนะครับ เอาไปเลี้ยง เอาไปอัดหัวอาหาร เอาไปกินหญ้า เอาไปหัดเดิน เชื่องครับ เชื่อง เชื่องที่สุดเลย เพราะว่าเลี้ยงมากับมือตอนเด็กๆ มีหมดนะครับ รูปตอนเด็กๆ แม่เขาก็มีนะ ใบหลอดครบ โทรมาสอบถามต่อรอง ส่งแชทมาก็ได้นะ ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะ มีให้หมดข้อมูล เพราะว่าเลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็กคลอดนะครับ อันนี้ก็ 11 เดือนแล้วครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ 11 เดือน เขาคลอดประมาณเดือนมิถุนานะครับ เดือนนี้เดือนพฤษภา สิ้นเดือนพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ 11 เดือนนะ แข้งขา หน้าเขา อัตลักษณ์นะครับ ความสูง ความยาว ไข่เสมอด้วย หางชัดเจนนะ เป็นควายงามเลยนะท่านผู้ชม เอา 20,000 กับ 5,000 รวมส่งนะครับ ไม่ต้องต่อเยอะครับ รวมส่งแล้วไม่ต้องต่อเยอะ นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆวิ่งมาดูเลย ที่คอกรองเดี่ยวครับ ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยโทรมาก่อน เพราะว่ารองเดี่ยวไม่ค่อยได้อยู่ที่ฟาร์มรองเดี่ยวก็ไปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องแหละ ไปดูควายไปเลาะนะ <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่คอก เอาโอเคครับ ทวนอีกรอบนึงนะครับ ทวนรอบสุดท้าย ตัวนี้เป็นลูกชายฉลามชล อายุ 11 เดือน ความสูงอยู่ที่ 126 ประกันเลยนะครับ แต่เยอะกว่านี้แน่นอนไปวัดเอานะแต่ประกันไว้ 126 นะครับ ความสูงเกิดจากแม่ที่มีความสูง 143 ครับ เกิดจากพ่อความสูง 176 นะครับ ฉลามชล 176 นะครับ น้องช้างอุดรแค่ 2 เซนนะครับ เปิดไว้ในราคา 20,000 กับ 5,000 รวมส่ง 25,000 เท่านั้น รวมส่งไม่ต้องต่อเยอะนะครับ ใจกันครับ เวลาซื้อควายเห็นแล้วก็รีบมัดจำแล้วก็เอาได้เลยนะ ถ้าช้าก็ไม่ทันครับ ไม่มีหรอกครับ ราคานี้ท่านผู้ชม พันธุกรรมแบบนี้ ราคานี้นะอัตลักษณ์ชัดนะสูงโย่งยาว หน้าเขาเปิดนะครับ เปิดแน่นอนครับ เขาเหมือนพ่อครับ เหมือนพ่อนะแค่ตอนเด็กๆก็ดูแล้วนะครับ ยักษ์ใหญ่แห่งภาคตะวันออกครับ เหมือนพ่อแววพ่อมาแล้วนะครับ เป็นลูกชายฉลามชลครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับรองเดี่ยวนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะครับ ควายพันธุกรรมดีๆหนึ่งตัวครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ